โอ้ราคาน้ำมันวันนี้ครับสิบเจ็ด โคนสามสิบเก้าครับพี่น้อง สิบเจ็ดโคนเก้าสิบสี่เนี่ยดีเซลเลยพี่น้องทั้งเทิง เบนซินนี่สิบเจ็ดสามสิบเก้าครับพี่น้องพี่น้อง ราคาน้ำมันวันนี้ ของเราเติมเองครับเหมือนเดิม ปั๊มน้ำมันเติมเองครับเจติชิโร่จัดการเอง บ่มีเด็กปั๊มคือบ้านเฮาที่พี่น้องเติมเองตลอดเลยครับ นี่ครับผู้ใดมาก็เสียบบัตรเขาครับ
ห้องเที่ยวได้สิ
เพิ่นนะว่าห้องที่เท่าใดว่าสี่ปั๊บนี่ก็กดได้สี่นะครับมันจะมีห้องสามกับห้องสี่ ถ้ากดบ่ถูกนี่ก็บ่ได้เลยครับ นะครับผม เด็กปั๊ม
แอ
ติ๊กชิโร่
ฟัง
เติมเองครับ เช็ดกระจกนะครับ <laughs> พี่น้อง มีสองหัวครับรถมากก็เสียบปั๊บรถพี่น้อง เสียบเองทำเองครับเมืองนอกต้องดูแลเจ้าของครับพี่น้อง เฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ยปั๊มเมืองนอกนี่ บ่ได้นี่แหละครับ อันนี้มองเห็นงานลูกชายผมนี่นี่แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์เด้นี่พี่น้องเอ้ย เติมเสร็จเรียบร้อยก็มีบิลมาพร้อม เสร็จแล้วครับเติมเองมีบิลพร้อมพุ่นเด้สลิปออกมาพร้อม แม่นบ่เฒ่าเรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย
ไปพี่น้อง <laughs> เติมแล้วก็ไปเนาะครับเนาะครับผม